สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวบอลจะไปตกปลานะครับ บอลก็เตรียมอุปกรณ์เบ็ดไปนะครับ
ได้เลยใช่เต็มเลยอ่ะ
แล้วก็
เอาเรา
หอยลายกับหอยข้าวนะครับ ที่บอลได้เมื่อวานนะเดี๋ยวบอลจะลองเอาไปทดลองทำเหยื่อตกปลาดูนะครับ
เอาหมดไปเลยไหม
ก็ เอาไป ในนี้ก็จะมีปลาที่บอลตกได้นะครับ ปลาแนบนะ แล้วก็จะมีปลาหมึกนะครับ ที่จับได้กันนะในทะเลนะครับ แล้วก็จะมีลูกปลาด้วยนะ มีลูกกุ้งด้วยครับผสมกันไปนะ ลองเอาไปตกดูนะครับ อันไหนจะเป็นเหยื่อที่ดีนะ เราก็ไม่รู้นะ แต่บอลจะใช้เหยื่อห้อยนะครับ วันนี้
เดี๋ยวเอาผ้าไปสักทุ่ง
ไปกับนาดานะครับ เบ็ดสองคันนะ
เอาผ้าไปสักทุ่งก่อน
เบ็ดนะครับคนละคันกับนาดานะ โอเคนะครับ วันนี้บอลจะไปตกที่วกตุมนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันนะ โอเคนะครับ บอลขับมาได้ถึงครึ่งทางนะ ตอนนี้บอลอยู่ที่เซเว่นหินกองนะครับ แวะถือซื้อเสบียงแป๊บหนึ่งนะ นาดาข้าวไปซื้อแซนด์วิชนะครับ ในเซเว่นนะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับนั่นนะ อุปกรณ์ของเรานะ รุงรังไปหมดเลยครับ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ ทางนี้นะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับบอลเดินทางมาถึงท่าเรือวกตุมแล้วนะครับ บรรยากาศดีงามมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเรือมาจอดเยอะแยะเลยนะครับ เรือเผื่อนบอลด้วยนะ จะจอดอยู่แถวแถวนี้แหละครับ ที่ว่าเขาให้เคยให้ปลาบอลนะ จอดอยู่บริเวณตรงนู้นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวบอลก็จะเข้าไปทางด้านซ้ายนะครับ ไปถึงตรงนู้นเลยนะ จอดรถนะครับ แล้วก็เดินนะ เดี๋ยวเราเดินไปนะครับนาดารอบอลอยู่ตรงนู้นนะอยู่อยู่ที่รถเครื่องนะครับ อันนั้นก็คือลอบดักปลาหมึกนะครับ รอซ่อมแซมนะครับ ก็ต้องใส่ใบไม้ด้วยนะ ใบอะไรเราไม่รู้ครับ มันจำไม่ได้ โอเคครับไป อย่าช้าเลย ไปตกปลากันดีว่าเนาะ
เดินไปเลยไหมเนี่ย
โอเคนะครับ บอลจอดรถเลยนะ ไปนาดาเดิน ให้นาดาเดินนะครับ นาดาช่วยหิ้วข้องไปนะ มันนัก เออ ไปสิ <laughs> ไปไปไปครับ บอลเดินออกมานะครับบอลเจอปูเสฉวนนะอยู่ใต้นั้น ลองไปดูครับ เอาได้เปล่า โอ้โห ตัวใหญ่เลย อุ้ย มีนวดด้วย อู้ นวดยาวมากเลยครับ นวดยาวมากเลย เนี่ย โอ้โห ลูกตามันครับ แล้วก็นวด อยู่ในเปลือกหอย หอยโคงนะครับ หอยโคง หอยนี่ถ้าเป็นตัวมันจริงๆที่ว่ายังไม่ตายนะครับ กินร่อยมากเลยนะ สวยงามมากเลยครับเนี่ย เนี่ย โอ้โห ปล่อยนะครับ ปล่อยนะครับ กำลังจะไปไหนไม่รู้อะ บอลปล่อยไปแล้วนะครับกำลังจะไปไหนไม่รู้อะ นี่ครับบอลเดินออกมาบอลเจอไอ้นี่ครับ มันเป็นเอ่อของปลาหมึกกระดองนะครับ มันก็จะมีไอ้นี่นะ ปอดมันหรือเปล่าล่ะครับนี่ ปลาหมึกกระดองนะครับมันจะมีไอ้นี่นะแข็งๆนะครับบอลคิดว่าปลาหมึกตัวนี้น่าจะตัวใหญ่เหมือนกันนะ โอ้ลมลมมานะครับ วันนี้บอลใส่หูฟังนะครับเพราะว่ากลัวว่าเสียงลมจะรบกวนนะ ไปครับเดินกันต่อ โอเคนะครับบอลเดินออกมาถึงแล้วนะครับนี่ข้างนอกของเอ่อวกตุมนะครับ ท่าเรือวกตุมนะครับ นาดาเปลี่ยนเบ็ดอันใหม่นะครับเบ็ดเป็นสนิมแล้วนะ
อุ้ย
ไม่ได้ตอกนานนะครับ
แหวน แหวนทิ่มตาเลย
ใส่แหวนก่อนนะ อาจจะมองไม่เห็นตาเบ็ดนะครับ
อ่าไม่ได้เอาป้าคนนู้นมารักพื้นกันเดียว
เอามาทำไมอะ
เอามา
เตรียมน้ำเหรอ
บ้า เอามาไอ้นั่นไง กดปลาเลย
นั่นไงผ้ามีอ่ะ อ่ะ นาดาใส่เบ็ดนะครับ
นี่เบ็ดอยู่ในนี่ไหม
อยู่ในนั้นละ
ฮัลโหล เออมัน ยิบยากเหลือเกิน
อุ้ยนั่นไงตุ๊กแกขึ้นมาน่ะ
บอกแล้วฮะ
นั่นน่ะตรงนั้นแหละ
เออไหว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 
<laughs> นาดาแคบแล้วนะครับพอบอกตุ๊กแกขึ้นมาเลยนะ
เดี๋ยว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 
บอลคิดว่าไม่ต้องโยนไกลนะครับโยนบริเวณข้างหน้าตรงนี้แหละ
อยู่แค่แค่นี้แหละ
บอลคิดว่าปลาปลาตุ๊กแกปลาอะไรนะปลาลูดำนะครับ
ปลาลูกวู
จะอยู่ข้างหน้านี่แหละตรงนี้แหละ รอนาดาก่อนนะครับผู้กว่าจะเสร็จเนี่ย
โอ้ยแป๊บเดียว
เดี๋ยวรอดูนะครับนาดาเทียบเยี่ยเราโยนนะให้นาดาพุกเบ็ดแป๊บนะครับ โอเคนะครับนาดาไปโยนแล้วเนี่ย โยนไปแค่ๆเลยนะครับ นั่นน่ะตรงนั้นเอง รอดูนะครับว่าป้าจะตอดไหมนะ <laughs> รอดูนะครับ นี่ครับบอลพุกเบ็ดเสร็จแล้วของบอล พุกเสร็จแล้วนะครับ บอลก็จะใส่ตะกัวแบบธรรมดาเลยนะครับไม่ต้องมีลูกมุ่นอะไรนะ แบบง่ายๆนะครับ แล้วก็เนี่ยเบ็ดบอลนะครับ แล้วบอลจะ อุ้ยติดแล้ววะ โอ้ยนาดาอุ้ยป่าแนบ
โอ้
อู้ เอามาดูเอามาดู
ประเดิมไปแล้วนะจ๊ะเอาถังมาหน่อยเธอ
โอ้นาดา
เอาถังมาหน่อยถังมาหน่อย
ไม่ธรรมดาแล้วนะเนี่ย
ธรรมดาโอ้ยธรรมดา
เอามาดูมาดู เดี๋ยวนะครับยกขึ้นไม่ได้เนี่ยแป๊บนึง
ผมพูดแล้วว่าแค่ว่าเข้าแล้วเลย
แกหัวเขา
เอามาเอามาเอาตั้งมาตา
อู้ แลก่อนแลก่อน
นี่นะจ๊ะปลาเนบ
เอาปดเป็นวะเนี่ยปดติ
อุ้ยสบายบัก
สบายนะคะนาดาบอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายตายอุ้ยไม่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 อุ้ยบอลบอลบอลโอ้ยบอลหลุดแล้ว
โอ้ยลุดแล้วมาแล้วจับ
เร็ว เอาเร็วบอล
โอ้นาดาทำอะไรล่ะครับเนี่ยปลามันลุดแล้วเนี่ยจะลงน้ำแล้วด้วย
เดี๋ยวโยนไปที่เดิมนะโยนไปที่เดิม
โอ้ยมันจะเข้ารูอ่ะ
ว้ายว้ายว้าย แต่ในปล่อยหน้าหรอ
โอ้นาดา นี่ครับ นาดาประเดิมไปแล้วอะ
เย่เย่พอได้ทอด
โยนไปอีกแล้วนะครับใช้เหยื่ออันเดิมนะ โยนไปตรงนั้นเองอะ วู้ปลากระโดด โอเคนะครับรอลุ้นนาดาอีกนะเนี่ยเสียนตกปลานะ แห่งเกาะพะงันนะครับ
ร้อนมากเลยร้อน
มาครับของบอลบอลจะใช้เหยื่อห้อยนะครับลองดูนะ บอลจะใช้หอยข้าวก่อนนะครับหอยข้าวเป็นๆนะ ทุบนะครับทุบนะครับมา อุ้ยป๊อกเดียวเลย
อืม ห้อยเจาะเต็มเลยบอลนี่ห้อยหนังหุ้ม
เนี่ยครับ จริงเหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวไปจอยดูนะ นี่ครับบอลชายหอยข้าวนะครับใส่ไปในเบ็ดนะ
ไม่รู้อ่ะ
มามา ทดลองดูนะครับ ว่ามันข้าวดีไหมครับหอยข้าวนี้ ยังไม่ตายทีนะครับบอลแช่น้ำเค็มไว้นะครับเนี่ย
รถตรงนี้รถนะ
หอยเหรอ หอยจ้อเยอะมากเลยครับนาดาบอกนะ เนี่ยเดี๋ยวบอลโยนนะครับ มาเรามาโยนกัน
หอยนางรมอ่ะหอยนางรม
โยนแค่แค่นาดาเลย นะครับ
เห็นไหมเต็มเลยเห็นไหมทำกูได้ไหมไหนไหมโอ้ยบักอยู่ข้างหลัง
โอ้โยนไปตรงนี้ละ
นั่นข้างหลัง
โอ้หอยจอเพ
อืม
เดี๋ยวนะครับบอลตั้งแบตก่อนนะ จะได้รู้นะครับเวลาป้าตอดนะ โอเคนะครับ ตั้งไว้แล้วนะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ บอลเอาเบ็ดขึ้นมาแล้วครับเบ็ดบอลคาดหมดแล้วอะเนี่ยเลื่อนมาแต่แต่ตอเนี่ยครับ ใส่ใส่ไม่นะ
ปลาตัวใหญ่กัด ปลาตัว
โอเคนะครับบอลพุกเบ็ดไม่เสร็จแล้วนะครับ บอลต้องใช้ เหยื่อไม่อีกนะครับ เอาหอยลายนะ หอยลายนะครับ ลองดูกับหอยลายครับเดี๋ยวนี้ อืม นี่ครับ ข้างในของหอยลายนะ เนี่ยครับ ใส่ทั้งตัวเลย ใส่ทั้งตัวเลยนะครับ อะไรอ่ะ หอยจ้อเหรอ นาด้ายังมันเคี้ยวกับหอยจ้อนะครับ เนี่ยบอลใส่ไปทั้งตัวเลย ไม่ได้ เย่ไปเนี่ยขนาดนี้นะครับไป โยนดีว่า โอเคนะครับป้าไม่ไม่ค่อยตอดนะครับ เดี๋ยวบอลจะเดินออกไปตกมึกก้อนนะครับแล้วบอลซื้อมาสองตัวนะครับสีแดง ตัวหนึ่งกับสีส้มนะครับสีส้มตัวเล็กนะ สีแดงตัวใหญ่นะครับ บอลข้อชายตัวใหญ่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินออกไปตกข้างนอกกันนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูนาด้านะว่านาด้าได้ปลาเพิ่มไหมนะครับ ไป โอเคนะครับเดี๋ยวบอลจะเดินไปถึงเสานู่นเลยนะ แหลมๆข้างหน้านู่นนะครับไป ไปให้สุดเลยครับเพราะตรงนี้มันเป็นหญ้าทั้งเพเลยนะครับข้างหน้าบอลนี้นะน้ำตื้นมากเลยครับถ้าโยนไปติดแน่นอนเลยเนี่ย บอลเดินยังไม่ถึงในทีนะครับนี่บอลก็เห็นหอยจ้อนะครับตัวใหญ่ๆเพนะเนี่ย แล้วก็เจอหอยหนุ่มเศร้านะครับสองตัวตรงนี้ นี่คือหอยจ้อนะครับตัวใหญ่ๆเพเนี่ย หอยหนุ่มเศร้าครับ เนี่ย มันก็จะแฝงตัวนะครับทำเหมือนกับเออ เป็นสาหร่ายนะครับดูสาหร่ายอยู่ข้างบนนะ เนี่ย โอ้โห เดี๋ยววันหลังบอลจะมาจ่อตรงนี้นะครับเยอะเลยเนี่ย ทางเพเลยครับนู่นด้วย ข้างหน้านู่นเพียบเลยอะ หอยจ้อทางเพเลยอะครับ เนี่ย อุ้ยมีไอ้นี่ด้วยครับ เนี่ยเป็นดอกไม้ ซึ่งก็หอยหนุ่มสาวอยู่ด้วยนะตัวหนึ่ง โอ้นั่นน่ะสวยมากเลยครับ เนี่ยครับดูสิ หอยจ้อตั้งเพเลย อุ้ยแม่นแม่นแม่น เอาแม่นขึ้นมาดูครับ แม่นนะครับ มันก็จะมีลูกกระตานะครับเนี่ย สีส้มนะครับ หมุนไปหมุนมาอยู่นะครับนั่นน่ะมันมองเราอยู่นั่นน่ะ โอ้โหเดินลงมาเร็วมากเลยนะ ลบค่าเลยครับ เสี้ยวนะ โอ้โหไปไปไปลงไป ลบก่อนนะครับบอล เสี้ยวมันแทงเอานะนี่ ดอกไม้ทะเลแล้วครับบอลคิดว่านะครับสวยมากเลย เราไปทุกมันก็จะฮุบปากนะครับ นั่นน่ะ ฮุบไปแล้ว นี่ด้วย เนี่ยครับ ถึงดูสิครับเนี่ย ตัวใหญ่ๆเพเลยห้อยครับนี่ เจอหอยโข่งอีกตัวครับ โอ้โหเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับมีปูปูเสฉวนอยู่ข้างในนะครับนี่ นั่นน่ะ ตัวสีส้มนะครับตัวมันนะ อยู่แค่แค่เม่นเลยครับนี่เม่น มานะครับบรรโยน ตกปลาหมึกนะครับ เนี่ย สะบัดไปนิดนึงนะครับ ให้มันรู้ว่ากุ้งยังไม่ตายนะ ไปนะครับเดินออกไปอีก โอ้มีกอหญ้าครับตรงนี้ โอ้ไม่ดีเลย หญ้าเพครับ เนี่ยครับมันติดยามา น้ำแห้งมากเลยครับ ยายฟังครับยาเพ เปลี่ยนทีไหมนะครับตรงนี้แหละ มันเจอปูอะครับ ไปไหนล่ะ เนี่ย มันนีบไม้เหรอครับนี่ แข็งมากเลยครับ เสี้ยวมันจะนีบเหมือนกันนะครับนี่ โหมีมือเดียวครับลำบาก เอ้ย นั่นนะครับ มานี่ล่ะ เนี่ย มันชอบลบตาหินนะ ปูบ้ายเหรอครับหรือว่าปูตาแดงเนี่ย แข็งมากเลยครับ มีมือเดียวด้วยอะเซี่ยว ดูหอยนางรมมันนี่สิครับเนี่ยยังมีตัวอยู่เลยนะครับเนี่ย ตัวใหญ่มากเลยนะถ้ามาตอกนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยตัวนี้ โอ้โหตัวใหญ่ๆเพครับเดี๋ยววันหลังบอลจะมาตอกนะครับเนี่ยเอาไปกินดีวะ เฮ้ยดาดาติดอะไรอู้ เดินมาถึงพอดีเลยครับ โอ้โหได้กี่ตัวแล้วอะ จริงเหรอ อุ้ยลูกปลาลูดำ
ปลำตอดถึงก็ดึงตอดดึงตอดดึง
โอ้ โอเคโอเค ปอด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 
เปิดเพลงไว้
มาครับบอลปอดให้นาดานะ นาดาปอดไม่เป็นนะครับ โอ้นาดาได้สองตัวแล้วนะเนี่ย นี่นะครับการปอดป้านะครับใครที่ปอดไม่เป็นนะ ปอนจะบอกว่าจับไปที่เงือกมันตรงนี้นะครับทั้งสองข้างแล้วบีบเบาๆนะ แล้วก็งัดขึ้นนะครับ งัดขึ้นนะ ตัวนี้หน้าข้าวเลยนะครับไม่ต้องใช้ครีมนะ นั่นน่ะอ่ะนาดาดูสินาดาได้สองตัวแล้วเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยภูมิใจไหมล่ะ
พอกินแล้วคนเดียวไม่ให้คนอื่นกินอ่ะ
อือหือ กินคนเดียวเลยเหรอ
หลากอย่างเลย
ใจดำมาก
ไม่ต่อ
หิ้วกันแล้วครับซื้อของจากเซเว่นมานะครับนาดาซื้ออันนี้มานะ น้ำ แล้วก็อันนี้ครับ แฮมชีสนะ นาดาน่าจะหิวมากนะครับ นาดาตั้งเบ็ดไว้นะ แดด้วยเปิดที่ป้าอาจจะดึงไป สายเบ็ดนาดาตึงๆนะครับกำลังหนังกินอยู่นะ ใช่ไหม พาเก้าอี้เนาะ ปล่อยก่อนแป๊บนึง บอลโยนเบ็ดลงไปแล้วนะครับของบอลนะพูกเส้นแล้วครับบอลโยนลงไปแล้ว เรือออกด้วยนะครับ โอเคนะครับบอลคิดว่าเดี๋ยวบอลเดินทางกลับบ้านแล้วครับนู่นพี่เอาขึ้นมา พี่ก็ไปเดินในน้ำเลยนะครับถ้าตกปลาหมึกนะต้องเดินลงในน้ำครับเพราะว่าน้ำแห้งมากๆเลยนะ น่าจะได้ หลายตัวอยู่นะครับดูแล้วนะ นู่นครับพระอาทิตย์กำลังอีตกดินแล้วครับ เริ่มจะค่ำแล้วนะครับ นาดาได้คนเดียวเลยนะครับบอลไม่ได้ได้เลยนะ เนี่ยนาดาอุ้ยตัวนะครับนาดาเซียนปลานะ นี่ครับ ปลาที่นาดาได้ ก็จะมีปลา ลูกปลาหลูดำนะครับ ก็อยู่มันปลาเก๋าเลยนะครับ เนี่ย สีสวยมากเลย แล้วก็ปลาแนบตัวหนึ่งนะครับ ปลาแนบนะครับเนี่ย ติดเหรอ รุดนาดารุดอีกแล้วอะ ได้สองตัว ได้กี่ตัว ดูครับพี่
ได้เยอะเลยอ่ะ
ได้กี่ตัว จริงเหรอ ประมาณยี่สิบตัวนะครับพี่ก็บอกนะ ไปเดินในน้ำเหรอ โอ้ ล่นลงไปในน้ำนะครับ เก่งมากเลย
<laughs>
โอเคนะครับเอาไว้แถวนี้ละมานาดาบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายป้ากำลังตอด
ป้ากำลังตอดนะครับนาดากำลังมันอยู่เลยนะ โอเคนะครับเอาไว้แถวนี้ละครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บอลไปก่อนนะ ถ้าชอบคลิปของบอลก็กดไลค์ให้บอลด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเวลาบอลลงคลิปใหม่ๆนะ สำหรับวันนี้บอลไปก่อนนะครับบ๊ายบาย